ดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่น้องดาที่พามาเลาะตลาดเด้อพี่น้องเอ้ยตลาดทุกวันพฤหัส มาไปเบิ่งไปชมว่าเพิ่นมีหยังมาขาย แม่หน่อไม้ จ้า นี่เด้อมาเอานี่ก็ได้ลูกมาเอานี่ก็ได้ นี่ กล้องเขาได้แม่นี่
เอาเลยแม่จังหน่อยพอบ่ทัน
เอากล้องหนึ่ง
จังหน่อยบ่ทันเสียใจ
อีกนานอยู่ ลูกเขาปิดเทอม2 เดือน
เอากล้องนี่นะ
เอากล้อง กล้องละ20 บาทเด้อพี่น้อง มีผักให้พร้อม <laughs> ไข่มดแดงก็20บ่นะไข่มดแดงก็10,000พี่น้อง มกยังนี่
ปลา
โอ้มกปลา
ขอบใจจ้า
กล้องละ10 ไปคุณน่ะอะไรอะอะไรอะ
พัน
ไป โอ้ผัก ดีว่าถ้ามีลูกไหม
เข้าไปจับมาตรงนี้
ไข่มดแดงพี่น้อง
ต้องสลับกัน
20 บาทปลา หอย เอาพี่ลงมาถ้าพี่ลงมา มา ซื้อไว้อย่ามันเบิดพี่น้องเลย แม่งนี่ไม่จุกีนะพี่น้อง จุกีหน่อย ข้างในเป็นหมวก ไข่มดแดง ไข่มดแดงกล่องละ20 บาท ไปลูกเดินนะ เอา หน่อไม้ ไข่มดแดงร้ายค่ะ
บ่บอกกันแน่เห็ดตำแดน
ไม่กี่หรอเดี๋ยว ไม่กี่ล้อแต่เนี่ยเอาพวกนี้ไม่กี่ล้อนิว
แม่สีใส่เครื่องบิน
เดี๋ยวค่อยเอาลูกเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา ป้าเจ๋ขายยังเจ๋ เดี๋ยวขายหน่อไม้
มาย่างมาเดียกคือเอา สีแดง เปิดสิได้พอแห้งเนาะป้าเนาะ
โอ้ย
หาเงินหาบ่มีแหละ มาเด้อจะตั้งเข้าใจ
ตั้มไปเลย
เออเห็นละเพิ่งเด้อจะหน่อยเด้อ คือแห้งเดี๋ยวก็ดอก
ไม่กินอะไรเลย อ๋อจะปี ข้าวโพดใช่แล้ว ใช่แล้วลูกใคร ว้าวพริกพี่น้อง ทุ่งละ20 บาทมักพริกพี่น้อง ว้า มักพริกไหมโอ้มักตาลทุ่งจะได้มักตาลนี่ ลูกตาลก็มีเด้อพี่น้อง เฮ้ยอ้าย10บ่ เอาให้อันหนึ่ง แม่เราได้ซื้อมักตาลนะพี่น้อง ลูกตาล20 บาทว้าได้บักลายหนึ่ง20 บาทโอ้
มีแล้วก็หากินตามเราบ่มีนั่นแหละ
พี่น้องพัก
พักกำละหาแม่แม่ งาม
พี่น้องพักกำละ5,000กับ10 บาทเนาะ เบิ่งเงินก็ได้แม่ มัดหนึ่ง
มีกันหน่อยเลยค่ะอะไรค่ะ
ของขี้เต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้มาเอาของโดยเฉพาะได้มื้อนี้
คุยเงินนอกไหม
เดี๋ยวยางเมาก็ได้เดี๋ยวยางเมา ผักกูด
สุกแล้ว ชิมก็ได้ ต้องละ10
โอ้
อันนี้ก็บริโยมันกินได้
มากระบบ <laughs> ค่ะ
แม่งานเมืองว่าเนี่ยที่ยังกะไกตะกี้ บ่แม่นนาง นั่นนางผู้เมียบ่าวพอด เขาจักคนเขาว่า
<laughs>
แม่เอาผัวมาอยู่ขายกินเลย คือเพียง อันเพิ่นว่าเอาโอ้ยเงาโต
<laughs> เถียงกันเด้ <laughs>
จักมาแล้วจังได้จักมา เราเทียงมาแล้วมาหัวแล้วทางบ่ น่าเมื่อย เมื่อย
<laughs> เด้อพี่น้องคน เช้ามาคนหลายหลาย มันจะมีแต่ของบ้านๆพี่น้องเอ้ย
อัดหน้าอัดตาไปโตละอัด
ส่วนมาก
เออที่เป็นเจ้าหลัด
ผักอันไหน เป็นว่าไม่ต้องอัดเอาออก
น่านั่งนี้น่ะนี่
ลูกสาวนางมิวน้องนางเหมียว
เออผู้อันนั้นนะ
ผัก
ผู้อันเป็นทหารนะ
หนังพี่น้อง หนังงัว หนังงัวหนังควาย ว้าหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ แม่ผักกูด โอ้พี่น้องผักกูดพี่น้อง ผักกูดแม่กิโล กำจะได้ไหม
กำละ10
เอาให้หนึ่งอัน
เสิร์ฟจนพักเสียนบ่นี่
เอาอันนี้เอาหนึ่งอันได้ไหมแล้วก็เอาอันนี้นำ
แม่น
หน่อไม้
10
ผักกูดก็งามอยู่ว่ะ
เออที่หล่อว่าบ่
ยังทันเมื่อนะเฮ้ย
มื่น
เออ
โอ้บ่ได้มวยที่รอที่ตัวใหญ่
ที่เราก็ตัวใหญ่นะมันแต่อันงาม
แม่จ๋า
จ้าลูก เอาอะไรนะ ผักพี่น้องมีแต่ผักงาม
กินได้บ่ไกลกัน
แซนด์วิชก็มีนะ ผัก
นี่แบบงาม
นาว ไข่
ไก่ใหญ่เด้อไก่สดไก่ใหญ่เด้อทางนี้เด้อ
มีแต่พากันไอ ใหม่ มักสม อะไรยัง
ไปเลาะในใช่วายเนาะ
เดี๋ยวถามตะกร้าก่อน ไม่กี่หรอ อันนี้ มันจะพากันไอเบิดมาเขียดพี่น้อง
สมปลาตองเลย
เขียดหน่อย
กองละซาวห่างห่อ
ห้าห่อเศร้า
แม่ผัก
อุ้ย
ขนมจีน แม่ ขายจากไหนบ่แม่นี่
ตื่มใส่จะ3,000นะ มันบ่พอกับหน้า
ขายจากไหนแม่ไปเข่งเข่งอะไรนะ
อะไร
เข่งหนึ่งมันมีหาโล โลหนึ่ง13,000
โลละ13,000 13,000กับโล15 บาทพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ปลาหมึกลูกชิ้น หมู หมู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  ตลาดพี่น้องเอ้ย แห้งซอยมาคนแห้งหลายเด้อพี่น้อง
เอากระทงใหญ่
<laughs>
เอาลง
แห้งซอยมาแห้งคนแห้งหลาย
เอาไปเลี้ยง
เอาไปแต่งหน้าให้แม่เจ้าบ่าว
ทางนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเด้อพี่น้องทางนี้ เป็นโซนเสื้อผ้า บ่มีอึ่งพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกเลยบ่มีอึ่ง
มันบ่มีก็แต่ว่าขายบ่ได้ฮอด
ผ่านไป
อ่ะ
แม่หอยนี่ไหม หอยยังนี่ แล้วแม่ดูหอยดูก่อน ทุ่งได้บ่นี่
วีได้กล้วยนี่
หอยนี่ไม่พี่น้องทุ่งละ20 บาท
10,000ก็บ่ได้นะ เท่าไหร่นี่ยาย 5,000นะ ตัวน้อย
ดอกกระเจียวไหมพี่น้อง
โอ้ยนี่บางเจ้าหาไปนั่ง
ดอกกระเจียว ซื้ออะไร นี่ซื้อข้าวโพด <laughs> ไปเดินอยู่ไป
ช่องมันที่ของใดล่ะ มันมาหมุนมันนะ
ตลาดแห้งซ้ายแห้งคนหลายพี่น้องเอ้ย ส่วนมากมันจะเป็นตลาดอัน คนในบ้านคนแถวบ้านก็จะมาขาย เป็นแม่ค้า คนโอ้ทอดคุณอะไรพี่น้อง นี่จะเป็นโซนเสื้อผ้า โอ้แตงโม มาขายแตงโมปุ่นนะ ระวังรถระวังรถลง ลำไยใครจะกินลำไย แม่ข้าวโพด แม่ข้าวโพดเป็นคันโหลดแล้วพี่น้องคนมาขาย มันจะใส่รถไถรถติดมันจะใส่รถไถมาขายแบบนี้เลยพี่น้องพี่เนี่ย คน
อยากกินลำไย
ฟางหน่อยตัวนี้
ลำไยกิน
โน่ลำไยอยู่โน่ลำไย ฟางหน่อยหรอก เนาะ มันในติ๊บเขา แม่ติ๊บเขาไหม หน่วยละ40 บาทพี่น้อง หน่วยละ40 บาท เวลาคนพี่น้องเอ้ย ตลาดนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับบ้านแม่น้องณดาอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนแม่น้องณดาเด้อพี่น้อง อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ นะ ส่วนมากก็เป็นแต่อาหารพื้นบ้านแหละพี่น้องหลาย นิวนิวมาเอาน้องนิว
อุ้มน้องไว้
ทิ้งให้จับคุณนะ เสื้อดำ เสื้อดำเลยซื้ออย่างเดียว ระวังรถระวังรถจับน้องลูก เดี๋ยวไปซื้อมักสมก่อน ไหนไหน น้องณดามาดูของเล่นพี่น้องเอ้ย ไหน ไหนของเล่นแบบไหนลูก
มาไว้โอ้ย
จังจะเลย เด้อหมากไม้รวมโล30เด้อหมากไม้รวมเด้อ
ไม่ได้จะเอาอะไรลูก อาขึ้นนะนะ
แม่เอาแค่ฉีดยาแม่
แม่คนหลานในภูมิหลานนี่คักเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ได้ยังกล้า กล้าได้ยังนะ โอ้ เท่าไรนี่สี่ห้าอันนี่ ม่วงก็มีพี่น้องเบิ่งม่วง ไข่
ป้ากินไข่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอา 30 ก็ได้ บ่ว่าพี่ดู เจ้าของเอาแต่โลหนึ่งอัน
เอารถนะอันที่ห้าทอนให้
อันชัดชายเป็นหน่วยหน่วยอะไร
สาวๆมาคนโอ้ย มาลูกมาเดินมา รถมารถมา รถมาลูกรถมา
จับก่อนเรื่องนี้ จับก่อน ไว้มาจับมือแม่
ป้าเดินมาซื้อลูกซื้อแตงโมลงมา ซื้อแตงโม เดี๋ยว
เล่น
แม่แตงโม ขายจะได้แตงโมปะคะ
โอ้ยมา5,000ก็มีเจ้
หาพัง10 บาทพี่น้อง10 บาท อันนี้เด้
ยาบางอย่างอันยาวเงินใหญ่ได้ไหมมาผมมีเงินทอนเงิน5,000เออ
พ่อค้าเปิดขายบางแตงโมลง อัน3 ลูก 10,000ตกเงินไทยกะ20 บาทพี่น้อง3 ลูก20 บาท พากันมาซื้อถังนะพี่น้องเด้อซื้อถังอันนี้100,000ประมาณ100 กว่าบาท ประมาณ100 กว่าบาทนะพี่น้อง กับตะกร้านี่
เงินเขา
20 บาท
ตะกะลาไปได้
20,000
เพลงดำมันเท่าไร
ยันข้าว
ในพี่น้องข้าวโพด อันมาซื้อข้าวโพดกับข้าวโพดหนาวพี่น้องเอ้ย
นี่
<laughs> เออ มาซื้อข้าวโพดว่าข้าวโพดหนาว <laughs> ใครโทรมา ใครโทรมาจ้ะ
ลูกมึงกินลูก 8 หน่วย 5,000
บ่ให้มันกิน คนพี่น้อง มันเผาก็มีขายอยู่นะ รองเท้า ส่วนมากนี่มีแต่กล้องอะนะพี่น้องนี่
เจ้าได้ลูกสาวงาม
กล้อง 10 บาท
เขาพอจื่อๆได้แป๊บไปขายเครื่องตะกี้
อ๋อข้าวโพดเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ลูกข้าวโพดเน่า รถไถพี่น้องแต๊ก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  มาเบิด หืม ไหน จ้า ของเล่นเหรอคะลูกเดี๋ยวค่อยไปซื้อแม่ซื้อให้ ขนมเนาะ นี่ไงเข็มพี่ดานี่เข็มนี่นี่นี่เข็ม อ่ะ อะไรลูก
แม่ลูกกระตา แม่ลูกกระตา
อันเธอได้ไหมคะนี่ เข็ม เอาไปนี่เอากับน้องอ่ะเลือกก็เอาคนละชิ้นลูกอ่ะ
อัน 2,000
อ่ะหยิบเอาเร็ว เอาให้น้องอันหนึ่ง
ลูกโป่งแล้วลูกโป่งนี่ก็มี
อ่ะหยิบเอาคนละอัน
แม่ลูกโป่งมีลูกโป่งด้วย
โอเค เอาให้น้องอันหนึ่ง เอาให้น้องอันหนึ่ง
เอา แม่เอาออกยังไง
ไหน ดึงออกเออดึงออกลูก
อยากกินเลย
เออ2 4 6
แม่เปิดไม่ได้
เดี๋ยวค่อยเปิดที่บ้านก็ได้ลูก อันนี้ถุงละ10 บาทพี่น้อง 10,000ก็20 บาทหน่อยตกเงินไทย ยายเพิ่นซื้ออัน
กูจะไปเก็บ
พุ่นนะ
ดอกไม้บ้าน
เพิ่นซื้ออัน กล้วยทอดพี่น้องเอ้ย10 บาท <laughs> เอาไปเร็วๆเร็วๆ
ไปได้ไป เมื่อลูกเมื่อ
ซื้อหมากปางนะพี่น้อง แม่น้องณดาซื้อขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนถุงละ10 บาท หน่อไม้ อันนั้นมาขวดได้พี่น้อง
แม่มาต้องกลับ
หอยพี่น้อง
เดี๋ยวมาค่ะจะ เริ่มไปก่อนเลย
แม่น้องณดาก็สิกลับบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ เราสิย่างกลับกับยาย เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมากันใหม่เนาะ ในทางย่างกลับบ้านแม่น้องณดาเด้อจ้ะ ว่าไปเบิ่งกันว่า ตลาดนัดกับอัน บ้านแม่น้องณดาสิใกล้กันส่ำใดป่ะพี่น้องเบิ่งกันว่าสิใกล้ส่ำใด เด้อพี่น้องทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านบ้านแม่น้องณดา
อะไร
นี่เกี่ยวและเขา มาถึงบันได
มาได้2 อาทิตย์แล้ว
พี่เดเมื่อกี้หนูกินแล้วนะ
มาจนเงินเบิดแล้ว
เมื่อกี้หนูกินแล้ว ไอ้ฉีดยาหนูอ่ะหนูกินหมดแล้ว เหลือแต่ตุ๊กตาหนูแหละ
เลขจะออกก็ได้ว่า
บ่ถือซ้ำงวดนี่ฮะ นี่ระหว่างตลาดกับบ้านแม่น้องดานี่ นะน้องอดาได้ตะกร้าหนึ่งพี่นิวได้อะไร พี่นิวก็ได้ตะกร้าหนึ่งอ้วนได้อะไร ฮะอ้วนได้อะไร
ไม่ได้อะไร
อ้วนได้เดินเหรอ
ได้อุ้ม
นะได้อุ้มเหรอ อ้วนไม่เก่งเนาะ คุณพี่น้องเอ้ยเช้ามาเพิ่นก็สิปล่อยงัวปล่อยหยังออกจากคอก จ้า
ได้
อันนี้เด้อทาง วัดพูนทางพูนเป็นทางวัดจ้ะ ทางนั้นจะเป็นวัด
ไม่ได้จ้ะ หาไปเยอะ หาไปเยอะ เป้าฟัว
บรรยากาศเช้าๆก็เย็นเด้อพี่น้อง
วัว
เย็นสบายงัวงัว
นี่วัวนี่
ทางค่ะผู้ใดเพิ่นมีฐานะใดเพิ่นก็ สิเฮ็ดบ้านแบบนี้พี่น้อง
ให้ เอา
มีฐานะใดเพิ่นก็เฮ็ดบ้านแบบ นี้แน่ ต้นไม้ ต้นไม้สิเขาเจ้ามาขอซื้อได้พี่น้องแบบเนี้ย คนในเมืองน่ะเพิ่นสิมามักมาซื้อเพิ่นสิเอาไปประดับอยู่ในเมือง ไม่ บรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆบ้านแม่น้องณดาจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยอันนี้กกโพใหญ่เด้อพี่น้อง กกโพหน้าบ้าน ส่วนทางหน้าพากันกินข้าวเลยพี่น้องพุ่นน่ะ นั่นน่ะ ได้ยังไปตลาดพากันได้ยังกัน
นี่จะเอามาปลูกในมัน
นั่นน่ะ พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นกินเพิ่นได้ยัง นั่งเบิ่งเด้อผมเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นกินหยังเพิ่นพากันกินหยังแต่เช้า
แมงของบ้านนอก
นั่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ ป้าแมงหยังนี่ แมงจีนูนเนาะ
แมงจีนูน
แมงจีนูนบ้านเฮาเอิ้น
เอาไปปลูกนะคะ
ซื้อกับเจ้าหน้านี่หรือไปหา
ซื้อ
ซื้อติโอ้ย
โอ้ย
พุ่นน่ะทางนั้นกินกุ้ง
แต่ไหนกินกุ้ง ไอ้อ้วนอ้วน มึงว่าแมงเพียงอ้วนมึงเคยเห็นบ่นี่
บ่เคยเห็นบ่เคยกินทำนะ
บ่เคยกินเลย
พุ่นน่ะมาเถิดพุ่นน่ะ
ยันเขาปอนแล้วอื่นก็ไปใส่
นี่พี่น้องฮอดแล้วเด้อบันฮอดหน้าบ้านแม่น้องณดาแล้วพี่น้อง ย่างจากบ้านไปหาตลาดเนี่ยบ่เกิน5บ่ฮอด5 นาทีสำนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยอันนี้เป็นเดินแบบเนี่ย เป็นเดินของ ร่วมของหมู่บ้านนะพี่น้องเวลาเย็นมาค่ำมาเด็กน้อยเขาเสียน มาเต็มอยู่นี่นี่ ค่ำมาเด็กน้อยเขาสิมานั่งเล่นเตะตะกร้อเตะบอลเตะหยังอยู่นี่ เนี่ยทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านแม่น้องณดาแล้วพี่น้องฮอดแล้วเนี่ย หน้าบ้านแม่น้องณดาจะมีต้นมะม่วงเลยพี่น้องเอ้ย ต้นม่วงกกม่วงปีนี้ดกดกพี่น้อง ปีที่แล้วแม่น้องณดามานะบ่มีหมากเลย เนี่ย มาปีนี้ดกดกพี่น้องนะ วันนี้แม่น้องณดากะขอจบไลฟ์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง สวัสดีสบายดี